ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ
และนี่คือเกมโชว์ที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทจากไส้กรอกไก่ บี เค พี และในช่วงนี้นะครับเรากำลังก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเราจึงจัดทำเทปพิเศษนะครับต้อนรับปีละกาบายจับใจครับโดยในวันนี้นะครับนักสู้ชุดพิเศษของเราจะมาในธีมที่เรียกว่าหนุ่มตีสาวหมวย และตอนนี้การแข่งขันนะครับดำเนินมาสู่รอบควิกราวแล้วนะครับเหลือนักสู้อยู่บนเวทีห้าท่านพร้อมกับเงินสะสมที่สะสมไปแล้วนะครับตอนนี้ สามหมื่นแปดพัน บาทมองหน้ากันให้ดีครับหนึ่งในห้าท่านนี้แหละครับจะได้เงินสะสมกลับบ้านเพียงคนเดียวเท่านั้นฝั่งนี้เหลือคนเดียวกับจันจินะครับ
ค่ะ
ฝั่งนี้ทางบ้านล้วนๆเลยยืนกันแบบพร้อมหน้าทีเดียวคนต่อไปเริ่มที่คุณจันจิ
ค่ะ
เอาล่ะตั้งสติให้ดีสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับสัตว์ร้องอบอบ
กบค่ะ
ถูกต้องครับกบครับ สี่หมื่น บาทครับมาทางนี้บ้างคุณลูกตาล
ค่ะ
ข้อเมื่อสักครู่ง่ายไหมฮะ
ง่ายค่ะ
อยากได้แบบนี้อีกไหม
อยากได้ค่ะ
อยากได้เอาล่ะจะเป็นอย่างที่คุณตั้งใจหรือไม่ขึ้นอยู่กับสิบวินาทีและคำถามนี้ของคุณลูกตาลครับเอาฝ่ามือตีอย่างแรง
ตบค่ะ ตบ
ถูกต้องครับตบครับ สี่หมื่นสองพัน บาทครับตอนนี้โมชิ
ครับผม
สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับส่วนของผิวพื้นโลกที่ไม่ใช่ทะเลหรือแม่น้ำถูกต้องครับบกฮะ สี่หมื่นสี่พัน บาทแล้วครับตอนนี้มาถึงคุณนุกนิกสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
เดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งให้
สั้นเข้าย่นเข้า
อะไรหบ
ไม่ใช่ครับ
หดค่ะ
ถูกต้องครับโหดครับโอ้โห เห็นถึงความกดดันนะครับตอบมาคำแรกทุกคนงงมันคือคำว่าอะไรหบไม่มีหบนะฮะอยากจะตอบกบเหมือนจันจีใช่ไหม เออ
ก็เห็นเป็นแบบเออบอใบไม้มาหมดเลยอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ๋อเลยนึกหบไปก่อน
ตอบต่อไปก่อน
อ่าตอบไว้ก่อนหดนะฮะถึงจะถูกต้องสั้นเข้าย่นเข้า สี่หมื่นหกพัน บาทคนสุดท้ายของรอบควิกราวรอบนี้คุณอ้นครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หล่นลงไหลลงหยดลงมา
ตกครับ
ถูกต้องครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทครับ เริ่มควิกราวรอบใหม่ที่จันจิครับ ตั้งสติให้ดีสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับเลิกสิ้นสุด
จบค่ะ
ถูกต้องครับจบครับ ห้าหมื่น บาทสะสมไปแล้วครึ่งแสนไปแล้วครับตอนนี้คุณลูกตาลเยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะ
แต่ว่ายังไม่พอค่ะ
อยาก ยังไม่พอ ยังไม่พอสำหรับคนอื่นหรือยังไม่พอสำหรับเรา
สำหรับทุกคนเลยค่ะ
สำหรับทุกคนยังสะสมได้อีก
ใช่ค่ะ
งั้นต้องตอบให้ถูกถึงจะได้สะสมเพิ่ม สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับหมายไว้เขียนไว้
จดค่ะ
ถูกต้องครับ ห้าหมื่นสองพัน บาทครับ มาถึงคนต่อไปโมชิ
ครับผม
เร็วไหมฮะ
เร็วมากครับ
ข้อเมื่อสักครู่ตอบได้ไหม
ตดใช่ไหมครับ
เออไม่ใช่จด
อ๋อไม่ใช่อ๋อจด
อ๋อมีเล่นมุกด้วยอ่าเดี๋ยวจะดูซิเล่นมุกแบบนี้จะตอบของตัวเองถูกหรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับเอาฟันเน้นเพื่อให้แตก ถูกต้องครับขบครับ ห้าหมื่นสี่พัน บาทตอนนี้มาถึงคุณนุกนิก
ลนไปหมดแล้วค่ะตอนนี้
เอาเอาแบบสบายๆหรือเอาแบบลุ้นๆดีครับ
อ่ะสบายสบายดีกว่าค่ะ
เอาสบายๆดีกว่าดูซิว่าคุณนุกนิกจะสบายๆหรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับสิ้นจบไม่มี เร็วครับ
ขวด
ไม่ใช่ครับ เร็วครับเร็วครับ หมดเวลาครับโอ้โห เกิดอะไรขึ้นสิ้นจบไม่มีคุณโมชิได้ไหม
หมดป่ะครับ
ถูกต้องครับหมดไงฮะ นะครับก็คือหมดไงโอ้สิ้นจบไม่มีเป็นหวดไปซะงั้น นะครับโอ้โหน่าเสียดายแต่ยังไงวันนี้อย่างน้อยๆคุณนุกนิกนะครับมี สองหมื่น บาทสะสมไปเรียบร้อยแล้วเอาละพร้อมไหมฮะ
ไม่พร้อมค่ะ
ไม่พร้อมบอกซิว่ามาได้เงินจากรายการตกสิบหยิบล้านรู้สึกยังไง
ก็ สนุกดีค่ะแล้วก็กลัวด้วยค่ะตอนเนี้ยระแวงไปหมดแล้ว
สนุกและกลัวระแวงด้วยระแวงใครครับ
ระแวงจะตกเนี่ยค่ะ
ระแวงจะตกงั้นอย่าระแวงเลย เหลือนักสู้อยู่บนเวทีเพียงสี่ท่านเท่านั้นครับหนึ่งในสี่ท่านนี้นะครับจะได้เงินกองกลางอย่างน้อยๆ ห้าหมื่นสี่พัน บาทกลับบ้านไปแต่จะเป็นใครยังไม่รู้ผลในเบรกนี้นะครับช่วงนี้นะครับหมอช้างทศพรศรีตุลานะครับมีเรื่องราวดีๆนะครับต้อนรับปีละกามาฝากกันในช่วงเฮงเฮงปีระกาบายจับใจครับ
ช่วงเฮงเฮงปีระกาบายจับใจ
สวัสดีครับในปีใหม่นี้นะครับคนไทยหลายคนครับนิยมไปขอพรกันที่ฮ่องกงและหนึ่งในวัดที่นิยมมากที่สุดนั่นก็คือวัดกังหันหรือว่าวัดแชกงมิวนั่นเองนะครับที่วัดกังหันนั้นนะครับจะมีเทพแชกงอยู่นะครับซึ่งเป็นเทพที่จะให้พรนะครับทั้งในเรื่องของความสำเร็จความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเคล็ดลับนั้นง่ายมากเลยครับเมื่อไปถึงวัดแล้วนะครับให้เราตั้งจิตอธิษฐานต่อเทพแชกงพออธิษฐานเสร็จปุ๊บให้สบตาไปที่องค์เทพนะครับเหมือนกับเป็นการส่งข้อความไปถึงท่านหลังจากนั้นนะครับเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากครับคือเราต้องหมุนกังหันตามเข็มนาฬิกาสามครั้งเพื่อให้คำอธิษฐานเรานั้นบรรลุสมตามความปรารถนาของเรานั่นเองครับเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับตรุษจีนปีไก่ทองให้เฮงเฮงเฮงตลอดไปท่านผู้ชมสามารถหาของไหว้ที่มีสัญลักษณ์ไก่ทองหรือของที่มีสีแดงและไปไหว้พระเสริมดวงถูกต้องตามตำรากับผมที่ฮ่องกงโดยติดตามรายละเอียดที่ Facebook จับใจมหาชนครับ
หกหมื่นหกพัน บาทเยอะไหมครับ
เยอะครับ แต่ยังไม่พอครับ
ยังไม่พออีกอ๋อมีอะไรอยากจะคุยกับคุณลูกตาลไหม
ไม่คุยครับ
ไม่คุยแล้วเหรอครับ
ไม่คุยครับ
ยอมหนูเถิดนะคะนะคะ
ไม่ครับ
สนับสนุนโดยข้าวโพดอบกรอบทวิสโก้ โคโรล่าอัลติส จับใจเครื่องดื่มสมุนไพรสูตรจับเลี้ยง สนับสนุนโดย French Cafe Rich Espresso แบรนด์รังนกแท้ อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียลโฮลเกรน
ครับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับกับเทปพิเศษต้อนรับปีละกาบายจับใจนะครับกับธีมเรียกว่าหนุ่มตีสาวหมวยนะครับตอนนี้เข้าสู่รอบควิกราวสะสมผ่านไปแล้วตอนนี้ ห้าหมื่นสี่พัน บาทคนต่อไปที่จะต้องตอบคำถามคือคุณอ้นสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับอาการที่แสดงออกบอกให้รู้ว่าเห็นด้วยไม่ขัด ยอม ถูกต้องครับยอมครับ ห้าหมื่นหกพัน บาทครับ ผ่านไปอีกหนึ่งรอบมาลุ้นกับจันจีกันเลยจะได้ยืนต่อไปหรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ได้รับกลิ่นดี
หอมค่ะ
ถูกต้องครับหอมไงฮะ ห้าหมื่นแปดพัน บาทแล้ว เป็นยังไงครับคุณลูกตาล
รู้สึกว่าเริ่มวนเร็วเร็วขึ้นเรื่อยๆ
เร็วขึ้นเรื่อยๆนี่ถ้าเราตอบถูกนี่ หกหมื่น เลยนะ โอ้โหแล้วเรายังได้ลุ้นต่อด้วยเอาล่ะอยู่ที่คุณลูกตาลแล้วนักบัญชีของเรา
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หยุดนิ่งปราศจากสิ่งรบกวน
สงบค่ะ
ถูกต้องครับสงบครับ และเมื่อตอบถูกตอนนี้สะสมไปแล้ว หกหมื่น บาทครับ มาถึงโมชิ
ครับผม
สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับอาการที่หมดความรู้สึก
สลบ สงบ
ถูกต้องครับสลบฮะ สงบเข้าไปแล้ว นะฮะของคุณสลบถูกต้องแล้วนะครับ
ครับผม
หกหมื่นสองพัน บาท มาถึงคุณอ้นอีกแล้วจะสะสมเพิ่มได้หรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับมืดไม่เห็น
บอดครับ
ถูกต้องครับ หกหมื่นสี่พัน บาทครับ ผ่านไปอีกหนึ่งรอบของควิกราวเริ่มรอบควิกราวต่อไปที่จันจิ ตั้งสติให้ดีสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ตัดอวัยวะส่วนหนึ่งของการสืบพันธุ์เพื่อไม่ให้เกิดลูก
ตอนค่ะ
ถูกต้องครับตอนครับ หกหมื่นหกพัน บาทครับ มาถึงคุณลูกตาลอีกแล้วเอ๊ะเมื่อกี้หันมาแป๊บๆมาอีกแล้ว
ค่ะ ใช่เร็วมาก
เร็วมากเลยตอนนี้กดดันขึ้นเรื่อยๆนะครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับใช้สำหรับนำหน้านามที่เป็นผู้ครอบครอง
ขนบค่ะ
ไม่ใช่ครับ นึกดีๆครับ
ค่ะ
นึกเร็วครับ หมดเวลาครับ จันจีตอบได้ไหมครับ
ของ
ของไงฮะ ใช้สำหรับนำหน้านามที่เป็นผู้ครอบครองลูกตาลงงเลยตอบขนมเป็นนักบัญชีจริงๆเราเราจะเป็นคนนิ่งๆใช่ไหมฮะเคยกรี๊ดอะไรเสียงดังๆไหมครับ
ตอบไม่ถูก แต่ตอนนี้จะ เคยค่ะ
เคยตอนไหนครับ
น่าจะตอนนี้
น่าจะตอนนี้น่าจะตอนนี้น่าจะตอนนี้ คนถัดไปคุณโมชิมีอะไรอยากจะคุยกับคุณลูกตาลไหม
ไม่คุยครับ
ไม่คุยแล้วเหรอครับ
ไม่คุยครับ
หกหมื่นหกพัน บาทเยอะไหมครับ
เยอะครับ แต่ยังไม่พอครับ
ยังไม่พออีก มาลุ้นกับคุณโมชิกันเลยจะสะสมเพิ่มได้หรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับเครื่องมือขุดพรวนดินทำด้วยเหล็กถูกต้องครับหน้าแบนกว้างมีด้ามยาว
จอบ
หกหมื่นแปดพัน บาทไปแล้วครับตอนนี้ มาถึงคุณอ้นครับ จะสะสมเพิ่มเป็น เจ็ดหมื่น บาทได้หรือไม่อยู่ที่คุณอ้นแล้วสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับทดสอบคุณภาพว่าพอดีหรือเหมาะสมหรือไม่
ลองครับ
ถูกต้องครับลองฮะ และผ่านควิกราวไปอีกหนึ่งรอบตอนนี้สะสมแล้วนะครับ เจ็ดหมื่น บาท เอาสิตอบถูกก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ เจ็ดหมื่น บาทไปแล้วครับหนึ่งในสามคนนี้แหละครับ ยิ้มยิ้มมองหน้ากันให้ดีตอนนี้คุณอ้น ถ้าคุณจันจีตอบไม่ถูกคุณโมชิตอบไม่ถูก เจ็ดหมื่น บาทเป็นของคุณทันที
เขาเรียกว่าหมูหกฮะ
นะครับโดยที่ไม่ต้องทำอะไร ตอนนี้อยู่ที่เขาสองคนแล้วเอาล่ะแต่ในขณะที่คุณจันจิถ้าตอบถูกก็สะสมเพิ่มต่อไปเช่นกัน เอาล่ะให้กำลังใจกันเลยสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ไม่แท้หรือไม่จริงตามสภาพของสิ่งนั้นถูกต้องครับปลอมครับ
ปลอมค่ะ
เจ็ดหมื่นสองพัน บาทแล้วเช่นเดียวกันครับจันจิถ้าสองท่านนี้สุภาพบุรุษเขาตอบไม่ได้ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทเป็นของคุณทันที
ยอมหนูเถิดนะคะนะคะ
โมชิตอบจันจิหน่อยไหม
ไม่ครับ
โอเคค่ะ
ตอบอย่างรวดเร็วเลย
ไม่ครับ
ไม่เลยไม่ยอมจริงๆนะฮะเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใคร
ครับผม
นะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทมาลุ้นกับโมชิกันเลยจะตอบได้หรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับละอองน้ำขนาดเล็กมากที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าลอยอยู่ในอากาศถูกต้องครับหมอกครับโอ้โห
หมอกครับ หมอก
เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทมาถึงคุณอ้นแล้วครับอยู่ที่สติของคุณแล้วครับคุณอ้น สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับพ้นจากปราศจาก
สนับสนุนโดย Vaseline Deep Restore Lotion Samsung Galaxy เอ เก้า Pro กุลิโก Zero Sugar Chocolate Flavor
มาถึงคุณอ้นครับ อยู่ที่สติของคุณแล้วครับคุณอ้น สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับพ้นจากปราศจาก
ปลอดฮะ ปลอด
ถูกต้องครับปลอดนะครับ เจ็ดหมื่นหกพัน บาท เริ่มควิกราวอีกหนึ่งรอบหันมามองหน้าจันจิจันจิเหมือนแบบไม่อยากให้หันมามองเลย ทำไมมันเร็วแบบนี้
พักหน่อยไหมคะ
นะฮะ
พักไม่ได้เหรอคะ
พักไม่ได้ครับ
โอเคค่ะ
การแข่งขันมันยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเอาล่ะมาลุ้นกับจันจีกันเลยจะตอบได้หรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ออกลูกออกจากครรภ์
คลอดค่ะ
คลอดถูกต้องครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทแล้วครับโมชิ
แปดหมื่นครับ
แปดหมื่น
ครับผม
แปดหมื่น จะเริ่มที่คุณหรือจะเริ่มที่คุณอ้น
ที่ผมเนี่ยครับ
อ๋อที่คุณใช่ไหมเอาล่ะโอ้โห
อืม
โมชิบอกแม่ทำไมกดดันกันอย่างนี้นะครับอยู่ที่สติของโมชิแล้วสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ของกลมยาวขนาดเล็กที่มีรูตลอด
หลอดครับ หลอด
ถูกต้องครับโอ้โห แปดหมื่น บาทคุณอ้นครับ แปดหมื่น บาทไปปรับปรุงอะไรบ้างดี
อืมหาทำเลใหม่เลยครับ
หาทำเลใหม่เลยโอ้นี่ถึงกับย้ายร้านเลยฮะ
ใช่ครับเพราะว่า เพราะว่าตอนนี้พี่เอรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนฮะ
อะไรนะครับ
ตอนนี้พี่เอทราบแล้วว่าอยู่ตรงไหน
เอาแล้วทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปถล่มร้านผมมาดิ
โอ้ยไม่มีเราไปช่วยกันอุดหนุนได้
อ๋อโอเคงั้นอยู่ที่เดิมครับ
นะครับโอ้โห แปดหมื่น บาทแล้ว
ครับ
มาลุ้นกับคุณอ้นกดดันไหมครับ
มากๆฮะเสียงไม่ค่อยจะมีแล้ว
ดูอยู่ทางบ้านพอถึงรอบนี้เห็นเขาตอบกันไม่ได้นี่รู้สึกไง
อยู่ที่บ้านคิดตลอดนะทำไมง่ายๆแค่นี้ตอบไม่ได้
ตอนนี้คนทางบ้านก็กำลังดูคุณอยู่เหมือนกัน
จะเข้าตัวแล้วเนี่ย
เอาละคุณอ้นจะตอบถูกหรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ แต่ต้นไปจนถึงปลาย
ตลอดครับ
ถูกต้องครับตลอดครับ แปดหมื่นสองพัน บาทโอ้โหยิ่งพูดยิ่งแบบ มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนี่จะเป็นแสนอยู่แล้วนะ แปดหมื่นสองพัน บาท แต่มีคนเดียวครับ จะเป็นใครจันจิไหม
สมควรค่ะ
สมควรโอ้โหตอนนี้ มีทั้งความกดดันและความมั่นใจมาคู่ๆกันดูซิว่าใครจะชนะความกดดันนี้ได้คำถามต่อไปเป็นของจันจิสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับถ้าชนิดหนึ่งนำมาใช้ประโยชน์ทำเทอร์โมมิเตอร์
ปรอทค่ะ
ถูกต้องครับประหลอดนะครับ แปดหมื่นสี่พัน บาทครับ และตอนนี้นะครับเข้าใกล้สถิติสูงสุดในรอบควิกราวของรายการของเราที่ แปดหมื่นแปดพัน บาท โมชิคิดว่าจะทำลายสถิติได้ไหม
น่าจะได้ครับเพราะจากผมก็แปดหมื่นหกแล้วครับก็ใกล้แล้วครับ
จากคุณก็ แปดหมื่นหกพันแล้วโอ้โหความมั่นใจของคุณนี่เอามาจากไหนบ้างครับเนี่ย
ครับผม ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะมั่นใจทุกครั้งที่หันมาถามโมชิ
ครับผม
เราชอบคนแบบคุณนะครับ
ครับผม
เพราะเวลาตอบไม่ได้เราจะสะใจมากเลยทีเดียว ไม่เราจะเป็นกำลังใจให้
อ๋อครับผม
นะฮะ อยากให้คุณทำได้เหมือนกันเอาละครับมาลุ้นกับคุณโมชิกันเลยสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
ครับผม
เห็นเด่นสะพรั่ง
อ้า
เร็วครับ เห็นเด่นสะพรั่ง
เอา อ้า
หมดเวลาครับโอ้โห
อะไร
โมชิไม่ตอบเลยอ้าอ้าอย่างเดียวเลยนะฮะคุณอ้นตอบได้ไหมครับ
สลอนครับ
สลอนครับถูกต้องครับ เห็นสลอนก็ไม่หมดไง
เห็นไหมยืนอยู่สลอนเนี่ย
หน้าสลอนเห็นยืนสลอนกันแบบนี้คุณโมชิ
ครับผม
เห็นคนอื่นตกไปรู้สึกยังไง
รู้สึกสมน้ำหน้าครับ
แล้วตอนนี้ล่ะครับที่คุณจะต้องตกแล้ว
สงสารตัวเองครับ
เอาทำไมไม่สมน้ำหน้าตัวเองล่ะครับ
น่าสงสารครับ
น่าสงสาร
ครับผม
มีอะไรอยากจะบอกคนทางบ้านบ้าง
ฝากอันนี้ด้วยครับกด subscribe รายการผมด้วย
แล้ว แปดหมื่นสี่พัน บาทไม่อยากได้แล้วเหรอฮะ
ช่างมันเถอะครับ
โอ้โหนี่ใจบุญมากเลยให้สองท่าน
นี่กลับมาแจกไงครับกลับมาแจกคนอื่น
มีอะไรอยากจะอวยพรสองท่านไหม
ก็ ให้กำลังใจจันจิแล้วกันครับ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
นี่คุณพูดไม่ไม่ไม่หันไปมองคุณอ้นเลยเหรอ
ไม่ครับ
โอ้โห
อาทิตย์หน้าผมไปเชียงใหม่เลี้ยงหมูจุ่มผมด้วย
ผมไม่แน่ใจคุณจะได้ไปเชียงใหม่ไหมเพราะตอนคุณตกไปไม่รู้สภาพเป็นยังไง พร้อมไหมฮะ
ไม่พร้อมเลยครับ
ไม่พร้อมเลยไหนมองนะมองมองท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึง
โธ่เมื่อกี้ผมไม่เนี่ยผมอ่อยให้จันจิผมอยากให้จันจิได้ครับอืมเอาใจช่วยจันจินะ คราวหน้าถ้ามีโอกาสก็มาอีกสนุกดี
และวันนี้เราก็มี gift set จากผลิตภัณฑ์ไส้กรอกไก่ บี เค พี มอบให้ด้วยนะครับ
เหลือสองท่านอยู่บนเวทีระหว่างคุณอ้นหมูจุ่มจากเชียงใหม่กับจันจิหนึ่งในสองคนนี้จะได้เงินอย่างน้อยๆ แปดหมื่นสี่พัน บาทกลับบ้านเพียงคนเดียวหรือทั้งสองคนนี้จะทำลายสถิติในรอบควิกราวของรายการที่ แปดหมื่นแปดพัน บาทจะเป็นใครต้องมาตามต่อกันในวันต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ Yamaha Laurier Corolla Altis Euro Cake Vaseline Est Cola Nestle Coco Crunch Cereal Whole Grain Omo Plus แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมเครื่องดื่มลิโพแบรนด์รังนกแท้และไส้กรอกไก่ บี เค พี ครับ ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับอยากมาเป็นนักสู้ในรายการนะครับส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของตัวท่านเองมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับระหว่างคุณอ้นกับคุณจันจีนะครับใครจะได้เงินกองกลางกลับบ้านไปนะครับต้องมาตามลุ้นกันต่อนะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ
เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ ใครอ่อนแอก็ลงไป ตกสิบหยิบล้านตอนรับตรุษจีนกับเหล่าสิบสองนักษัตรและหนุ่มกอล์ฟอนุวัฒน์ชูเชิดรัตนาใครจะอยู่ใครจะไปห้ามพลาดทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์